ยุคสมบูรณาญาสิทธิราช สยามชาติใกล้กาลจะปฏิสน สนองพระปณิธานบันดาลดล ทรงครองชน ครองธรรม ธำรงรัฐ
หลังจากทรงอภิเษกสมรส สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา และหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี พระชายา เสด็จมาประทับณวังสุโขทัย พระตำหนักที่ประทับมีขนาดพอเหมาะแก่พระอัธยาศัย คือไม่ใหญ่มาก และมีสนามกว้างหน้าพระตำหนัก อาจกล่าวได้ว่าหลังจากทรงอภิเษกสมรส ทรงดำเนินพระจริยวัตรเฉกเช่นสามีภรรยานายทหารทั่วไป ระหว่างที่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา เสด็จไปทรงราชการทหารในตอนกลางวัน พระชายาทรงดูแลความเรียบร้อยที่วัง เช่น เสด็จลงสวน ทรงเก็บดอกไม้มาปักตกแต่งภายในพระตำหนักให้สดชื่น เมื่อเสด็จราชการและเสด็จกลับมาในช่วงเย็น ทั้งสองพระองค์ก็จะทรงกีฬา เช่นเทนนิสด้วยกัน
ก็จริงๆแล้วผมว่าท่านไม่ได้อยู่ลำพังสองพระองค์หรอกนะเพราะว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้ามาทรงเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าเสด็จกลับมาจากอังกฤษเนี่ยท่านเลี้ยงเด็กผู้ชายมาตั้งแต่ตอนนั้นก็รุ่นแรกก็4พระองค์เป็นหม่อมเจ้า4ราชสกุลซึ่งพ่อผมเป็นองค์หนึ่งนะใน4ท่านชายนั้นนะแล้วก็ทรงฝึกให้ดูแลเครื่องกีฬาให้เล่นกีฬาให้มีวินัยทำอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิธีการของท่านในการเลี้ยงเด็กซึ่งก็คือครอบครัวของท่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้านั่นน่ะ ท่านทรงเป็นต้นแบบของโรงเรียนในบ้านหรือที่เราเรียกปัจจุบันว่าโฮมสคูล
ภาพชีวิตครอบครัวของทั้งสองพระองค์ จึงเป็นภาพของความรักความผูกพันระหว่างคนวัยต่างๆ นอกจากเด็กๆในพระราชอุปการะแล้ว ยังมีพระประยุรญาติทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายใน ซึ่งพระราชทานความสนิทสนมและพระมหากรุณาธิคุณโดยถ้วนทั่ว